สวัสดีค่ะครูพอลลี่มาแล้วนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราสิ่งเจียอยู่เอียสิ่งนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเรา
มี หัวใจ ทุกอย่างต้องไปได้สวย
เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
รวยรวยตลอดปีตลอดไป
เฮ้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  ปีนี้ปีของเราต้องเป่าในทุกประตูทั้งรวยและรู้ยุ่งหูดู
ดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ก็เซ็งก็เจ้า
ไม่แค่แล้วจะต้องรู้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ผู้ใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีเป็นช่วยรวยกันทุกคนเม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันเดินป่ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองเดินมาหายจนเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา รวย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 
เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะครูเพอร์รี่มาแล้วนะคะ โปรแกรมจิตทะลุความรวย โปรแกรมจิต 21 วันมากับ 21 วัน level 2 กับโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะ ใครที่ตามกันอยู่มาค่ะมาค่ะ เข้ามาเลย
เจียหูเกียสิ่งนี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปี เรา
อยากต้องไปได้สวย
เฮงเฮงรวยรวย
ตลอดปีตลอดไป
เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตูทั้งรวยและดูอยู่ผู้ดูดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊งก็แจ๋ว ไม่แค่รู้ฉันต้องรวย เสียยุขีสินดีหัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชค
เพลงจบเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะกับโปรแกร
เงินเพชรทองให้ไหลมาเทมาให้เรื่อง
มพิเศษโปรแกรม
นอนหลับได้ทองตื่นมาหักจบ
มหากาพย์21วันเลเวล2นะคะ
ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตูทั้งรวยและลูอยู่ ปีนี้ปีใหม่
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะทักทายกันได้เลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
ก็เจ้า
ครูเพลลี่มาแล้วกับโปรแกรมจิตทะลุความรวย
รวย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 
Yes <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ครูดวงรักมา สวัสดีค่ะพี่ครูดวงรัก from France <laughs> สวัสดีค่ะนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพลงจบแล้วนะคะครูเพลลี่มาแล้วนะจ๊ะ กับโปรแกรมจิตมหากาพย์21วันเลเวล2นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่ตามกันอยู่นะคะสวยหรูมากขอบคุณมากค่ะ ใครที่ติดตามกันอยู่นะจ๊ะเอ้าเพลงมาเองเลยนะคะโอเคนะคะเพลงนี้ก็ได้นะคะ ใครที่ติดตามกันอยู่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะวันนี้มาเลยค่ะกับมหากาพย์21วันเลเวล2กับครูเบอรี่นะคะ ในหัวข้อที่ว่าวันแห่งความปิติยินดีสุขใจอะไรก็ง่ายไปหมดนะคะ สุขใจอะไรก็ง่ายไปหมดเอาไปเลยล้านไลค์ <laughs> ขอบคุณค่ะรับสวัสดีคุณ พันอ่านถูกหรือเปล่า พันชบาหรือเปล่าคะ ใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงทักทายกันได้นะจ๊ะครูพอลี่จะเริ่มแล้วนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่มาย้อนหลังนะคะ โอเคเนาะแน่นอนที่สุดนะคะถ้าใครที่อยากจะสำเร็จในชีวิตนะคะถ้าเราได้ตามกันอยู่เราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะก็การที่เรานั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะว่าเรายังมีนะคะเรายังมี ความรู้สึกเดิมๆเรายังมีอารมณ์เดิมๆเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลจะทำงานที่อารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะ อะไรก็ตามนะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกที่เรานึกถึงมันที่เรารู้สึกที่เราใส่อารมณ์ ใส่ความรู้สึกใส่ฟีลลิ่งเข้าไปนั่นแหละ
ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง
มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นเนาะหลายๆคนอาจจะแบบว่ายังงงๆกับชีวิตอยู่ว่า
เช่นกัน จากวันนี้
หัวเราะกันมาได้เลยนะจ๊ะโอเคนะคะ เนาะ อะไรที่เรารู้สึกอะไรที่เรานึกถึงมัน
ด้วยคำว่าขอบคุณ
อะไรที่เรารู้สึกอะไรที่เรานึกถึงมันอะไรที่เราใส่ feeling ความรู้สึกเข้าไปนั่นแหละมันจะเข้ามาในชีวิตคุณวันนี้คุณไม่ต้องเชื่อนะคะคุณไม่ต้องเชื่อแต่ว่าให้คุณนั้นไปสังเกตดูว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณมีอะไรดีแล้วหรือยังคุณมีอะไรที่ ถ้าเราเป็นคนที่อารมณ์เสียเราเป็นคนที่ ป่ายชบา ป่ายชบา อ๋อป่ายชบาเหรอคะชื่อเพราะมากเลยป่ายชบานะคะ อะไรที่เรารู้สึกอะไรที่เรานึกถึงมัน เพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาทำงานที่อารมณ์และความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวครูพอลี่เปลี่ยนเพลงแป๊บนึง ฉันศรัทธา โอเคครูพอลี่ลีลานิดนึง โอ้โหนะคะ อะไรที่เรารู้สึกอะไรที่เรานึกถึงมันคุณสังเกตไหมว่าเมื่อตอนที่เราเป็นเด็ก นะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกที่เราแบบว่าโมโหครูเพอรี่เองนะพอเราได้มาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะครู get มากๆเลยนะคะจากที่แม่ครูสิตาเขามาเล่าให้เราฟังเขามาดูเขามาแบ่งปันมหากาพย์21 วันเลเวล1และตัวนี้จะเป็นเลเวลที่2นะคะถ้าใครคนไหนที่ยังไม่รู้จักใครคนไหนที่เพิ่งจะมารู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลคุณสามารถที่จะไปดูอยากจะรู้แบบ ให้มันละเอียดเลยคุณจะต้องไปดูเลเวล1ก่อนนะคะแล้วก็ The Secret นะคะแล้วก็ Neuron นะคะอันนั้นคุณจะ get มากๆว่าทำไมนะคะทำไมเราถึงจะต้องมาดูที่อารมณ์และความรู้สึกของเราครูพลีเองเป็นคนหนึ่งที่เมื่อตอนเป็นเด็กนะครูจะเป็นคนที่แบบว่าแอนตี้มากๆครูจะเป็นคนที่นะคะ เห็นพ่อแม่ของเรานะคะเห็นพ่อแม่ของเรา เขาทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองมั่งแหละเรื่องที่ว่าแบบ พ่อไม่แบบเป็นคนที่แบบไม่เอาฐานมั่งแหละพ่อแบบว่าทำงาน คือประมาณว่าแม่จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแม่ที่เป็นคนที่เป็นเสาจะเป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวเพราะคือพ่อเขาก็เลี้ยงดูนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่เขาจะติดตรงที่ว่าเขาจะชอบออกไปกับเพื่อนๆแล้วก็ไปกินเหล้ากลับมาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะครูพลีเองจะเป็นคนที่แบบแล้วทีเนี้ยเราก็ใส่ความรู้สึกเข้าไปเราก็ใส่ความรู้สึกว่าแล้วแม่ก็จะชอบมาบ่นว่า พ่อมึงไม่เอาการเอางานเลยชอบแต่ที่จะไปหาเที่ยวกินเหล้าโน่นนั่นนี่เราเองก็รู้สึกค่ะเราเองก็รู้สึกไปตามแม่ของเราเนาะเราก็พูดไปเลยว่า ป่านสบาย <laughs> โอเคเราก็พูดไปเลยว่า ถ้าฉันมีครอบครัวนะถ้าฉันโตขึ้นมาถ้าฉันมีแฟนนะ ฉันจะไม่เอาผู้ชายขี้เหล้า หรือฉันจะไปเอาผู้ชายที่ไม่เอาฐานไม่อะไรเลยอะไรประมาณนั้นนะคะนั่นแหละ ทำไมชีวิตของเรามันถึงแบบยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะตอนเป็นเด็กเราใส่อารมณ์เราใส่ฟีลลิ่งเราใส่ความรู้สึกเข้าไป ว่าเราไม่เอาชีวิตแบบนั้น และนะคะและอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือนะครูเพอรี่ก็จะเห็นพี่ชายนะคะเห็นพี่ชายเขาก็จะแบบ เมียของเขาอะแฟนเขาอะนะคะแฟนคนแรกของเขา คอยตามเขาตลอดเลยคอยตามเขาตลอดเลยว่าทำไมเขาถึงแบบ เขาก็คือแบบเป็นวัยรุ่นนะคะเขาเป็นวัยรุ่นเนาะเขาก็คือประมาณแบบวัยรุ่นทั่วไปค่ะทุกคนก็คือแบบว่าพอเป็นแฟนกันแล้วก็แบบ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจเสร็จแล้วก็ไปแล้วก็มีลูกแล้วก็โน่นนั่นนี่เนาะเสร็จแล้วเราก็โมโหให้พี่ชายเราว่าทำไมพี่ชายเราถึงแบบไม่รับผิดชอบไม่โน่นนั่นนี่ อันนั้นก็อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะอะไรก็ตามที่เราใส่ความรู้สึกใส่ฟีลลิ่งลงไปมันจะเกิดขึ้นมากับเราเพราะจิตใต้สำนึกของเราเขาจะบันทึกเหตุการณ์ สิ่งที่เราใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกเข้าไปมันหมายความว่าฉันเอาเหตุการณ์แบบนี้นะคะฉันเอาเหตุการณ์ชีวิตแบบนี้ฉันเอาเรื่องราวแบบนี้ ดังนั้นคือไม่ต้องสงสัยว่าใครคนไหนที่ยังแบบไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่หรือในอะไรก็แล้วแต่เพราะเราเองเคยมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่หรือเปล่าคุณเองเคยมีเหตุการณ์แบบครูพลีอยู่หรือเปล่านะคะดังนั้นคือง่ายมากๆและเราอยู่ท่ามกลางสังคมที่แบบว่าสังคมที่เครียดสังคมที่ อยู่กับเรื่องน้ำเน่าอยู่กับเรื่องประมาณแบบ มีแต่เรื่องเศร้าๆรับฟังแต่ข่าวลบๆข่าวการเมืองนู่นนั่นนี่ก็ใส่อารมณ์ใส่ฟีลลิ่งกันไปนั่นแหละเหนือสิ่งอื่นใดคุณก็จะยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้นเนาะและเราเองก็ เฝ้าแต่คิดว่าเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่ออะไรเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตและไม่เคยพอใจกับสิ่งของรอบข้างไม่เคยพอใจกับเรื่องราวใดๆไม่เคยพอใจกับฝนตกน้ำจะท่วม แดดจะออกโน่นนั่นนี่คุณก็ไม่เคยพอใจกับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย นั่นมันหมายความว่านะคะ เราเองก็ไม่ได้พอใจกับตัวเองเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเราเองนั้น ชีวิตเนี้ยฉันก็ยังไม่ได้พอใจกับตัวเองเลยชีวิตเนี้ยฉันก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับตัวเองว่าฉันน่ะควรที่จะ และเราก็เฝ้าหาเหตุผลเฝ้าหาและไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเฝ้าหาเหตุผลว่า ฉันจะทำยังไงฉันถึงจะถูกมันถึงจะถูกใจคนอื่นหรือมันจะถึงจะถูกใจคนรอบข้างและอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะที่เราเฝ้าหาเฝ้าตามหาเนาะ ดังนั้นคือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยพอใจกับอะไรใดๆเลยไม่เคยพอใจกับแฟนไม่เคยพอใจกับลูกไม่เคยพอใจกับลูกเต้าของเราไม่เคยพอใจกับสามีของเราใดๆก็แล้วแต่ นั่นมันหมายความว่าคุณก็ไม่ได้พอใจกับชีวิตของคุณนะคะอยากจะมีชีวิตที่ดีแต่ไม่ได้พอใจกับ การที่ตัวเองแบบ มีชีวิตอยู่ไปในวันวันหนึ่งที่ตัวเองมีความรู้สึกมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหรือใช้ชีวิตไปบนความทุกข์ไปบนความแบบ หงุดหงิดอารมณ์เสียเป็นคนที่หงุดหงิดบ่อยเป็นคนที่อารมณ์เสียบ่อยเป็นคนที่นู่นนั่นนี่ และก็ไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนที่อารมณ์เสียบ่อยเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเป็นคนที่โกรธง่ายโมโหง่ายดังนั้นคือนะคะถ้าเราอยากที่จะยอมรับตัวเราเองเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะก่อนอื่นเราจะต้องยอมรับตัวเราเองก่อน มันทุกข์ไปหมดมันเครียดไปหมดใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆนะคะ เราจะต้องกดปุ่ม stop ก่อนกดปุ่ม stop เรื่องราวที่เราชอบไปดึงดูดมาเรื่องราวของคนอื่นๆเรื่องราวของใครก็แล้วแต่แม้กระทั่งบางทีไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองเลยด้วยซ้ำเนาะ เป็นเรื่องราวของคนอื่นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องราวของคนอื่นที่แบบว่า เขาไม่พอใจแฟนเขาเขาไม่พอใจสามีเขาเขาไม่พอใจเขาแบบ อกหักรักคุดตุ๊ดเมินโน่นนั่นนี่ก็ไปดูดเอามาไปเก็บเอามาคิดอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกที่เรานึกที่เรา ใส่อารมณ์กับมันอะ มันจะมาเกิดขึ้นกับเรา ถ้าวันนี้ถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่สำเร็จในชีวิตจริงๆคุณจะต้องกดปุ่ม stop มันก่อน กดปุ่ม stop ที่ว่า feeling อารมณ์ไปอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆตลอดวันนี้กดปุ่ม stop หยุดเรื่องราวพวกนั้นนะคะหยุดเรื่องราวที่เราไปดึงดูดมาหลายๆคนอาจจะมองว่า เหตุการณ์นี้ฉันไม่ได้ต้องการหรอกจริงค่ะคุณไม่ได้ต้องการมัน แต่ทุกครั้งที่คุณเห็นมันทุกครั้งที่คุณประสบพบเจอมันคุณจะรู้สึกไปกับเขาคุณจะอินไปกับเขาเปรียบประหนึ่งว่าเรื่องราวนั้นๆมันเป็นเรื่องของคุณเอง <laughs> ไปโมโหให้เขาประมาณว่าแบบ แฟนเขาไม่ได้ดังใจหรือแฟนเขาไปมีคนนู้นคนนั้นคนนี้ไปมีเมียหนึ่งเมียสองเมียสามอะไรใดๆก็แล้วแต่ก็ไปรู้สึกกับเขา รู้สึกไปกับเขานั่นก็คือคุณกำลังดึงดูดมันเข้ามานะคะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเป็นคนที่สำเร็จจริงๆหยุด stop เรื่องราวนั้นๆหยุด stop เรื่องราวพวกนั้นแล้วหันมายอมรับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายคุณก็หันมาดูว่าอ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เองนะคะและหยุดมันซะ และสิ่งหนึ่งรู้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ตัวเองคือเราจะต้องนั่งสมาธิหยุดสติ เพื่อกำหนดสติของตัวเราว่าเรากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนอยู่เรากำลังอยู่ใน feeling ไหนอยู่นะคะหยุดมันซะนะคะ หยุดมันซะแล้วหันมานะคะทุกคนค่ะ หยุดมันซะแล้วหันมาโปรแกรมตัวเราเองซะว่าเราอยากที่จะมีชีวิตแบบไหน วันนี้แม้เหนือสิ่งอื่นใดถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตใหม่ขนาดไหนนะคะแต่คุณไม่ได้ยอมรับตัวคุณเองคุณไม่ได้ยอมรับว่าคุณเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายคุณไม่ได้ยอมรับว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของความอิจฉาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะวันนี้มีใครที่แบบว่า มีใครบ้างที่นะคะ คลิปนี้แพงมากมีใครที่แบบว่า ยอมรับได้หรือเปล่าที่ถ้าเพศเดียวกันนะคะทุกคนค่ะถ้าเพศเดียวกันถ้าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะ หรือเป็นผู้ชายเหมือนกันถ้าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเรามองเห็นคนที่เขาสวยกว่า มีมั่งไหมที่ใครจะแบบว่ายอมรับแล้วแบบว่าอู้ชื่นชมเขาอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะมีแบบ สวยเหรอก็งั้นๆแหละ ปากก็ไม่สวย ฟันก็ไม่สวยหรือจมูกไม่สวย <laughs> มันก็จะต้องมีข้อติถูกต้องไหมคะแม้เราจะมองว่าเขาดูสวยกว่าเรามากเลยแต่มีน้อยคนมากๆที่จะยอมรับ และชื่นชมว่าเขานั้นสวยจังเลยฉันอยากจะเป็นเหมือนเขาน้อยมากๆนะคะดังนั้นคือเนาะ วันนี้ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราจงหันมาชื่นชมหันมายอมรับเราเห็นครอบครัวอื่นที่เขาแบบมีชีวิตที่ดีดีมากเลยเราเห็นครอบครัวคนอื่นที่แบบ โอ้โหสามีเขารักมากเลยสามีเขาเอาใจใส่เขารักและศรัทธากันทั้งแบบทั้งต่อหน้าและลับหลังโอ้ฉันอยากจะมีชีวิตแบบนี้ หยุดการเบ้ปากมองบนหยุดการแบบ อิดเล็กๆอ่ะอิด <laughs> ทำไมเขาถึงชีวิตดีจังเลยหยุดสต็อปทันทีถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีๆเราจะต้องหันมาชื่นชมหันมาแบบ โอ้ยฉันเอาชีวิตแบบนี้เลยฉันเอาชีวิตแบบนี้เลยฉันเอาสามีที่รักใคร่ฉันแบบนี้เลยฉันเอาแบบนี้เลยวันนี้เราจะต้องหันมาชื่นชมแทนที่เราจะแบบใส่อารมณ์ความอิจฉาลงไปใส่อารมณ์ feeling ที่ว่า เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อารมณ์ที่ว่าตัวเองไม่ได้ยินดี คือยังไงอ่ะอิจฉาเขานั่นแหละแต่ว่าทำเป็น เหมือนแบบว่าบ่ายเบี่ยงไปเนาะ วันนี้ถ้าเราอยากจะมีชีวิตเหมือนเขาเราก็แค่ชื่นชมยินดีเขาเห็นใครขายดีชื่นชมไปเลยไดโวไดโวฉันเอาแบบนี้เลยเห็นใครมีชีวิตดีดีไดโวไดโวไปเลย stop เรื่องราวที่ว่า มองอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสามีทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจลูกทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสามีก็จะต้องแบบว่าทำไมมึงเป็นคนแบบ ทำไมมึงไม่เอาฐานโน่นนั่นนี่หยุดนะคะ หันมาเป็นชื่นชมยินดีเขาชื่นชมเขาทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดของเราก็สำคัญมากๆนะคะทุกคนค่ะอันนี้ครูปรีแถมให้นะคำพูดของเรามันก็สำคัญมากๆเพราะคำพูดของเราอ่ะมันสามารถฆ่าคนตายเลยก็มีนะ จริงๆนะทุกคนคำพูดของเราเนี่ยมันสามารถที่จะชื่นชมคนหนึ่งยกยอคนหนึ่งให้ขึ้นมาสูงได้และคำพูดของเราก็สามารถที่จะ ฆ่าคนตายได้เช่นเดียวกัน นะคะ อย่างคำพูดที่ว่า บางคนจะเป็นคนที่แบบอารมณ์อ่อนไหวกับคำพูดของใครใดๆก็แล้วแต่เนาะวันนี้ถ้าเราอยากที่จะสำเร็จในชีวิตหันมาชื่นชมคนอื่นให้ได้หันมายินดีกับคนขายดีให้ได้นะคะ stop เรื่องราวที่มันแบบว่าวนเวียนกับชีวิตของฉันซะเหลือเกินมันวนเวียนที่แบบว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์เสียเดี๋ยวไม่เป็นคนแบบว่า ไม่เคยยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่อิจฉาหรือว่าไม่เคยยอมรับตัวเองที่ว่าตัวเองก็เก่งเหมือนกันนะมีข้อดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะแบบเอาแต่กดขี่ตัวเองหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะวันนี้หยุดเรื่องราวลบๆหยุดเรื่องราวที่มันทำให้เราแบบ ถ้าคุณไม่ยอมรับอะ มีนะคะทุกคนค่ะมันมีบางคนที่เขาไม่ยอมรับก็มีนะบางคนคือไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนขี้อิจฉาหรือไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่เคยชื่นชมคนอื่นอะชื่นชมคนอื่นไม่เป็นอะเอาแต่แบบว่าอิดอยู่ในใจไงแต่ปากก็บอกว่าชื่นชมยินดีแต่แท้ที่จริงก็อิจฉาเขาอะไรประมาณนั้นวันนี้ถ้าเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีแค่เราหันมาชื่นชมยินดีคนอื่นให้เป็นนะคะปิติสุขให้เป็นจากข้างในนะคะปิติสุขให้เป็นจากข้างในปิติยินดีกับคนอื่นให้เป็นแล้วเราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆพวกนั้นเข้ามานะคะ เพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันมีทุกสรรพสิ่งให้เราอยู่แล้วค่ะทุกคนโลกใบนี้มันมีความรักมีทุกสรรพสิ่งมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ อยู่ที่ว่าเราจะใส่คลื่นอารมณ์แบบไหนไปถ้าเราใส่คลื่นอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนไปเราจะดึงดูดแบบนั้นมาอยู่แล้วจักรวาลเขาจะไปหามาให้เราในสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วนะคะ ชื่นชมยินดีตัวเองคนอื่นให้เป็นนะคะและเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้มันง่ายค่ะทุกคนค่ะถ้าเราอยากจะทำมันจริงๆเนาะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเราทำได้อยู่แล้วแค่เราเปลี่ยนอารมณ์และสันดานของเรานั่นแหละปิติยินดีให้ครบ17อย่าง เปลี่ยนแปลงและยินดีกับคนอื่นให้ได้และปิติยินดีให้ครบ17อย่าง ใน21วันนะคะทำให้ครบ21วันแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นนิสัยใหม่เปลี่ยนเป็นนิสัยใหม่ก็คือเปลี่ยนเป็นสันดานใหม่นั่นแหละเปลี่ยนสันดานใหม่นั่นแหละนะคะเปลี่ยนจากที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยยอมรับใครเลยเราเป็นคนที่เป็นคนขี้หงุดหงิดอารมณ์เสียเป็นคนอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เราเคยเป็นมาที่มันเป็นเรื่องราวลบๆที่มันเป็นเรื่องราวที่มันไม่สามารถที่จะดึงดูดชีวิตดีๆให้เราได้เปลี่ยนใหม่ stop มันและฝึกฝนมัน เพราะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะมันไม่มีใครที่เป็นมาตั้งแต่เกิดมันไม่มีใครที่ perfect มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเรา อยากที่จะมีชีวิตแบบไหน เราอยากที่จะ perfect ขนาดไหน เราก็แค่ฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝนและเรียนรู้ เชื่อคนสำเร็จ ลุยและไปเสมอไปต่อเสมอในด้านดีๆ เชื่อคนสำเร็จ เชื่อว่าเราก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ถ้าใจเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงจริง ๆนะคะ ให้โอกาสตัวเราเองได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะ เชื่อว่าทุกสิ่งมันง่ายและมันเป็นไปได้เสมอนะคะ ถ้าเราอยากที่จะสำเร็จจริง ๆ เราก็ทำได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาชื่นชมยินดีคนอื่นให้เป็นปิติสุขยินดีให้เป็นกับทุกเรื่องราว วันวันหนึ่งเรา feed Facebook เราไปหาเลยก็ได้ชีวิตไหนที่เราต้องการนะคะ เราไป feed Facebook แล้วเราก็ยินดีกับเขา ฉันเอาชีวิตแบบนี้ ฉันเอาชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยแบบนี้ คุณไป feed หาแล้วคุณก็ไปยินดีกับเขาให้ครบ 17 อย่าง ภายใน 21 วันแน่นอนที่สุดว่าเราจะต้องเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ที่เราปรารถนาต้องการได้แน่นอนนะจ๊ะให้ง่ายสบายๆฝึกฝนและเรียนรู้ไปต่อเสมอในด้านดีนะคะ เกิดมาชาติหนึ่งเอาดีให้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนที่ได้เข้ามาฟังจะตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้และหมดเวรหมดกรรมไปกับมหากาพย์21 วัน level 2โปรแกรมจิตทะลุความรวยในเวอร์ชันของครูเพอร์รี่นะจ๊ะ วันนี้แบ่งปันสั้นๆนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ สบายๆ ทุกอย่างมันง่ายและมันเป็นไปได้เสมอ เชื่อว่าเราสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้นะจ๊ะทุกคนค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ